ตัวไม่โต <laughs> โอ้ โอ้ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ ก็สวัสดียามเย็นนะครับ เย็นมากอะใกล้มืดแล้วพอดีใส่ เบ็ด เสร็จแล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนเป็นหมายคลองนะครับ เหยื่อเขียด ใส่ไปตามข้างคลองเนี้ย น้ำขึ้นเยอะมาก ไม่รู้จะมีตัวกินไหม แต่ปักเสร็จก็ยังไม่มีฮุบเลยนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันตอนประมาณ 2 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มครับ โอเคครับ ไปครับ กลับบ้านก่อน เดี๋ยวมาเลาะ มาครับ ยามรอบแรกครับ ไป ลุย อ๋อมาแล้วครับ ตัวนี้มาแล้ว อันนี้ในนาครับ ในนา นาข้างคลอง สวิงผมได้ใช้แล้วนะ โอเคครับ ตัวไม่ค่อยโตเหมือนเดิม ไปเก็บครับ มาแล้วครับ แต้มที่ 3ดูตัว ดูตัว โอ้โห ตัวเล็กแต่แรงดีครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ดูตัว ตัวนิดเดียวเอง โอเคครับ เดี๋ยวเก็บครับผมเดี๋ยวเก็บ ดูหลังนี้ แล้วดูตัวปลา ตัวใหญ่มาก ดู ถึงกัดเขียดไส้แตก กัดเขียดไส้แตกหมด ปลาเมื่อฝนที่แล้ว ก็สรุปรอบแรกนะครับ ก็ได้ 4 ตัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็เช้าเลยนะครับ ถ้าขยันก็อาจจะมาดู แต่ถ้าไม่ขยันก็เช้าเลยครับ โอเคครับ กลับไปนอนดีกว่า สวัสดียามเช้าด้วยนะครับ หลังจากเมื่อคืนที่ได้ไป 4 ตัวเล็กๆนะฮะ เดี๋ยวเช้ามาดูต่อครับ ไป ลุย โอ้ มีหลังนี้รอยดึง มันหลุดกระเด็นไปได้ยังไงข้างบน หลุดครับ อด มาแล้ว หลังจากที่เดินมาไกล ตัวแรกก็มาแล้ว ตัวแรกมาแล้ว ดูตัว ดูตัวครับ ดูตัว ดูตัวน้อย โอเคครับ เก็บครับผม มาดูหลังนี้ อยู่ไหม อยู่ไหม อ๋อ อยู่ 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 ไม่ได้เอาสวิงมาด้วย โอ้ ตัวก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ปักในคลอง สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งครับ น้ำลดครับ เขียดลอยหมดครับ ปลาก็เลยไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้เป็นตัวที่ 2 ของยามเช้านะครับ โอเคครับ เก็บครับ เดี๋ยวไปกันต่อ หลังนี้ว่าไง ใคร โห ปลาจะอยู่ไหมเนี่ย ดูคันอะโอ้โห หลุดครับ หลุด หลุด น่าจะปลาไหล ไปต่อ ได้ตัว เดินมาตั้งไกลโซตัวไม่โต <laughs> แต้มที่ 3 มาแล้ว มีไหม หลุด อยู่ อยู่ อัน หลุด โอ้โห หลุดอีก อด โอ้ ตัว มา เดี๋ยวมาดูผลประกอบการวันนี้นะครับ ดูเบ็ด เบ็ดอย่างเยอะ แล้วดูปลา นี่ เมื่อเช้าหลุดไปตัวนึงนะ ยกไม่ดีครับ หลุด เมื่อคืนได้มาสี่นะครับ เมื่อเช้าได้มาหกตัว นี่ อันนี้ของเมื่อเช้า เมื่อคืนได้มาสี่ตัวนี้ อันนี้ตอนเช้าหกตัวนะครับ ถ้าไม่หลุดก็เจ็ด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังพอได้กินนะครับ ไปครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย